สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดเหล็กเล่นกัน อย่าเพิ่งตกใจไปนะ เวลาได้ยินคำว่าตัดเหล็กบางคนถ้าเกิดไม่ได้มีความคุ้นเคยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องยากเรื่องไกลตัว แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ยากเลยเนี่ยที่ผมกำลังนั่งทำอยู่เนี่ยก็เหมือนตัดเหล็กไกลๆแล้วล่ะ ผมร่าง ลวดลายอย่างที่ผมอยากจะตัดเนี่ยลงไปใน iPad นะโปรแกรมที่ใช้มันชื่อว่าโปรแกรม Vectornator ลายที่วาดออกมาเนี่ย โปรแกรมมันจะวาดออกมาเป็นไฟล์เวกเตอร์เลย ไฟล์เวกเตอร์เนี่ยนอกจากจะใช้กับวงการกราฟิกสิ่งพิมพ์อะไรแล้วเนี่ยถ้าเราจะตัดเหล็กเนี่ยเราสามารถเอาไฟล์เนี่ย ส่งให้ โรงงานเขาเอาไปตัดได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีของเขาเอง สุดท้ายเราก็จะได้ชิ้นงานออกมา ตรงเนี้ยเห็นนะไม่ยากเลย สวยไม่สวยมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วล่ะคราวนี้ ถ้าจะทำให้ง่ายขึ้นก็ใช้ดาบเส้นเอาก็ได้ มันก็จะทำให้เราเขียนรูปได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่เทคโนโลยีเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือดีๆมันเข้ามาช่วย ส่งเสริมให้เราทำงานศิลปะได้สวยขึ้น แต่ทีนี้ก็อย่าไปฝากไว้กับพวกเทคโนโลยีอย่างเดียว ทักษะงานศิลป์เนี่ยเราได้เหล็กมาเราเรื่องการทำสีเทคนิคการทำให้มันได้ คุณสมบัติของงานศิลปะที่สวยเนี่ยทักษะพวกเนี่ย เราก็ยังต้องฝึกให้เก่งให้ชำนาญขึ้นเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปทิ้งมัน แล้วก็เทคโนโลยีก็อย่าไป กีดกันหรืออย่าไป อคติกับมันไอ้เครื่องมือพวกเนี้ยมันจะเข้ามาช่วยขยายศักยภาพให้เราทำงานศิลปะ ได้หลากหลายได้กว้างออกไปอีก นะครับ เนี่ยแล้วผลงานออกมาก็หน้าตา จะออกมาเป็นอย่างนี้ หรือใครจะเอาไปสร้างสรรค์ทำอย่างอื่นอะไรออกต่อไปก็แล้วแต่เลยแล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับและเดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆก็จะเอามาแชร์กันใหม่ และพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.